ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูผมนะคะ การเซ็ตลอนผม อันนี้คือผมที่ สระแล้วปล่อยให้ผมแห้งเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้เซ็ตผมลอนนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำยาจับลอนนะคะ มันก็จะฟูแบบนี้นะคะ ไม่เป็นลอนนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ ดัดผมนะคะ ดัดผมแล้วบางคนว่าทำไมผมฟูนะคะ โดยที่ไม่จับลอนก็ จะเอามาให้ดูนะคะว่า มันจะเป็นแบบนี้นะคะบางคนก็ตกใจว่าทำไมผมเราไม่เป็นลอน ดัดมาแล้วอันนี้ดัดเย็นนะคะ มันก็จะฟูแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ อันนี้คือปล่อยให้ผมแห้งนะคะ โดยที่ไม่ใส่น้ำยาจับลอนตอนที่ผมหมาดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ฟูแบบนี้นะคะ แล้วเราทีนี้เรามาลองใส่น้ำยาเซ็ตลอนนะคะทุกคน อันนี้เป็นน้ำยาจับลอนนะคะ น้ำยาเซ็ตลอน จับลอน น้ำยาจับลอนนี่จะมีหลายแบบหลายยี่ห้อนะคะ ก็ยังไม่ได้ลองเยอะเท่าไหร่นะคะก็ลองเป็นบางยี่ห้อ จริงๆถ้าผมแห้งแบบนี้เราก็สามารถเอาน้ำมาฉีดนะคะผมก่อนก็ได้ ให้มันหมาดแล้วเราก็ใส่น้ำยาจับลอน แต่อันนี้จะไม่ใส่นะคะลองไม่ใส่รอบก่อนนี้ลอง ฉีดวิตามินบำรุงให้มันเปียกแล้วนะคะ อันนี้ก็เลยจะใส่น้ำยาเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน อันนี้ผมหมาด ให้เราขยำอย่างนี้นะ จริงเขาบอกว่าผม ดัดลอนเนี่ย ไม่ต้องหวี นี่นะคะ ไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่นะทุกคน มันไม่หมาดจริงๆน่าจะใส่น้ำยาใส่ อันนี้จะใส่ไม่ใส่น้ำนะคะฉีดเป็นวิตามินผมไปเลยค่ะทุกคน ให้มีความเปียกนะความชุ่ม บางทีผมดัดเนี่ยคิดว่าง่ายบางทีก็ยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราทำให้มันไอ้นี่มันก็จะง่ายอยู่ แต่อันนี้อยากลองดูนะคะว่า มันจะทำลอนได้ไหมนะคะ นี่ก็ฉีดให้เปียกเกือบเปียกเลยให้ มันหมาดเลยนะคะเป็นผมหมาดเลย น้ำยาจับลอนมันจะเป็นน้ำมันนะมันจะไม่ค่อยทำให้ผม หมาดหรือเปียกดีเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ฉีด แล้วจะใครจะฉีดเป็นน้ำจะเปียกเร็วนะคะอันนี้จะเป็นอาหารผมเป็นวิตามิน ก็เพราะว่าบำรุงผมไปด้วยในตัวนะคะ นี่ ช่วงกลางก็จะหวีเราจะไม่มัน ช่วงนี้นะ นี่ มาแล้วทีนี้ให้เราขยำนะคะ ให้เป็นลอน ถ้าเราทำให้เป็นลอนแล้วนะคะวันต่อไปถ้าสมมติว่าเราไม่สระผมเนี่ย เรานอนเนาะตอนเช้ามาเราก็สามารถใส่น้ำมัน หรือทำแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะจะกลับมาเป็นลอนตะกี้มันฟูใช่ไหมคะ ปกติถ้าคนส่วนมากถ้าเคยทำเขาก็จะรู้นะคะอันนี้ก็เพิ่ง ลองทำก็อาจจะ ลองผิดลองถูกบางคนก็ไม่รู้ก็เข้าดูในเน็ตนะคะใน Google ใน YouTube ก็ไม่ค่อยมีตัวเองก็เสิร์ชหาดูเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน ก็ไม่ค่อยมีคนมาทำ ช่องให้ดูเท่าไหร่ ตอนแรกจะไปดัดก็ดูว่าผมดัดนี่มันทำได้ไหมดัดมัน เป็นไอ้นี่ไหมนะคะช่างตอนที่มันเปียกมันก็ เป็นลอนดีอยู่นะคะ นี่ค่ะจะประมาณนี้ แต่จริงๆถ้าผมมันหมาดทำเลย จะได้ลอนสวยนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เราจะได้ประมาณนี้ให้เราทำอย่างนี้นะคะ ยิ่งใดก็อย่าเป่าให้มันแห้งนะคะ ผมดัดเนี่ยเราจะไม่เป่าให้ผมแห้ง เราจะเป่าให้แค่หมาดๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราใช้มือขยำ ตัวเองมาทำผมลอนถึงได้รู้นะคะว่าแต่ก่อนก็เคยเห็นแต่แม่เราเนาะ แม่เราคนแก่ยายอะไรเงี้ยนะเขาก็นิยมทำผมลอนอย่างนี้เนาะโบราณ เราก็เป็นคนโบราณนะคะ ก็จะมีน้ำมันเซ็ตลอนนะคะ สมัยโบราณเขาจะใช้แบบนี้นะคะมันจะมีสีขาวแล้วก็สีนี้ ก็เห็นเราก็ตอนเป็นเด็กเราก็อยากใช้แล้วเราก็ลองใช้ แต่ผมมันก็เป็นไม่เป็นเนาะเราก็เพิ่งรู้ว่าตอนที่เราไปดัดผมว่า น้ำมันจับลอนนี่มันใช้แบบนี้ก็ช่างเขาก็แนะนำนะคะเขาก็บอกว่ามีน้ำมันจับลอนนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่า ตอนผมหมาให้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะให้ใส่ น้ำมันจับลอนให้มันเป็นลอนถ้างั้นผมมันจะฟูมันก็เป็นเรื่องจริงนะทุกคนเรานึกว่าถ้าเราดัดมาแล้วเนี่ยผมเรามันจะไอ้นี่เลยไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ เราต้องมาทำนะคะ แบบนี้ถ้ามันไอ้นี่เราก็เอาน้ำฉีดน้ำผมอีกนะคะทุกคน ให้มันไอ้นี่ก่อน จริงๆเขาบอกว่าให้เราม้วนนี้ก็ได้ ถ้าเหมือนเราจับลอนเสร็จ จริงถ้าเราใส่น้ำมันเสร็จอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามีโรลฟองน้ำนะทุกคน เห็นไหม ถ้ามีโรลฟองน้ำเราก็สามารถม้วนได้ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะเป็นลอน จับกันเป็นลอนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็ยังเป็นลอนเลยตรงนี้ นี่เลย จริงๆ ถ้าเราสระมาเลยแล้วผมหมาดแล้วเราใส่น้ำมันเลยเนี่ยจะง่ายนะคะทุกคน อันนี้ก็เพิ่งดัดได้ไม่นานเราก็เลยลองผิดลองถูกทำดูนะคะ หาวิธีว่าแบบไหนมันง่าย แบบไหนเราจะได้รู้นะทุกคน เห็นไหมคะ เราม้วนอย่างนี้ก็ยังอยู่เลย ใช้มือทำเป็นเกลียวก็ได้นะ อันนี้ลองทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆ เห็นไหมคะ ทำผมแบบหนูเหมือนหน้าเล็กลงเลยนะทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การทำผมลอนเรา ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงจะมีสาระดีๆมาให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ